หกกรรมหนักเรื่องความรัก พร้อมวิธีแก้ไขพลิกชะตา ใครเป็นแบบนี้บ้าง อกหักบ่อย รักข้างเดียว หรือรักไม่พักเลย ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะวิบากกรรมความรักที่เกิดจากการกระทำในอดีตชาติ หรือที่กระทำไปในชาตินี้ โดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ หกกรรมหนักเรื่องความรัก พร้อมวิธีแก้ไขพลิกชะตา จากร้ายกลายเป็นดี หนึ่ง เจ็บปวดทรมานใจเพราะการรักข้างเดียว สาเหตุของกรรม เกิดจากเมื่อในอดีตชาติ เคยแอบคิดแค้นพยาบาท หรือลบหลู่ดูถูกผู้ที่แอบรักเรา กรรมจากการทำร้ายคนคนนั้นทางจิตใจ โดยคนผู้นั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย สามารถส่งผลให้ในชาตินี้ เราเจ็บปวดใจจากการแอบรักข้างเดียว โดยเขาก็ยังคงไม่รู้เรื่อง และไม่รับรู้อะไรในชาตินี้ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม กรรมชนิดนี้แก้ได้ หากเรารู้ตัวแล้วว่าผลของกรรมมาจากที่เราเคยคิดไม่ดีต่อคนผู้นั้น ให้เราทำใจว่าเป็นเพียงแค่กรรมเก่า และอธิษฐานจิตขออโหสิกรรมกับเขา แล้วให้หมั่นทำบุญอุทิศให้กับเขา กรรมชนิดนี้เกิดจากใจของเราเอง ก็ต้องพยายามให้จบที่ใจของเราเองด้วย สอง สูญเสียคนที่เรารัก แบบจากกันตลอดไป เพราะเขาเสียชีวิต สาเหตุของกรรม เกิดจากอดีตชาติ คนที่เรารักได้กระทำกรรมหนัก โดยการตัดชีวิตผู้อื่น อาจเป็นการฆ่าคนหรือฆ่าสัตว์ที่รักกันอยู่ ให้แยกจากกัน ตัวเราเองแม้ไม่ได้เป็นผู้ลงมือทำ แต่อาจเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด หรือรู้เห็นเป็นใจกับคนรัก ดังนั้นในชาตินี้ เมื่อคนรักของเราตายไป เราจึงได้รับกรรม เป็นความโศกเศร้าทรมานใจจากการจากไปของเขา วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ต้องทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ ที่กำลังจะถูกฆ่า เช่น ไถ่ชีวิตโคกระบือที่กำลังจะถูกฆ่า หรือไปซื้อสัตว์อย่างปลาหน้าเขียงที่ตลาด ที่กำลังจะถูกฆ่าเพื่อปรุงอาหาร ให้สัตว์เหล่านั้นได้กลับไปมีชีวิตตามธรรมชาติต่อไป หรืองดกินเนื้อสัตว์สามเดือน ไปจนถึงตลอดชีวิต หากทำได้ยาก อาจเริ่มจากการกินเนื้อสัตว์เล็ก เช่น กุ้ง หอย ปลาเล็ก ไข่ เป็นต้น และเลิกกินสัตว์ใหญ่ เช่น ไก่ หมู วัว ควาย พร้อมอธิษฐานจิตแผ่เมตตา ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งคนที่เรารัก ผู้ที่ได้จากไป รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรของเราหลังจากการทำบุญต่างๆ เช่น ใส่บาตรถวายสังฆทาน บริจาคโลงศพ ทำบุญกับเด็กกำพร้า หรือผู้พิการเป็นต้น สาม ได้คู่ครองที่เลวร้าย สาเหตุของกรรม เกิดจากในอดีตชาติ เคยทุบตีหรือทำร้ายกันมาก่อน หรืออาจเคยทำเรื่องเลวร้ายมาด้วยกัน ในกรณีกรรมที่เป็นความแค้นต่อกัน อาจเกิดจากเคยข่มขืนเขาหรือฆ่าเขา หรืออีกกรณีหนึ่ง อาจเคยมีเรื่องบาดหมาง ทำให้เขาผูกใจพยาบาทโดยที่เราไม่รู้ตัว กรรมชนิดนี้ คู่ครองอาจดีในช่วงแรก หรืออาจส่อแววร้ายแต่แรก แต่อย่างไร ท้ายที่สุด ก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะอาจไม่ใช่คู่แท้หรือคู่บุญ แต่เป็นคู่กรรม ที่ต้องเกิดมาชดใช้กันและกัน ก็เป็นได้ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม หากเป็นคู่เวรคู่กรรมที่เกิดจากมีบาปกรรมมาก ให้หมั่นชวนกันไปทำบุญ หรือพยายามทำดีกับเขาให้มากๆ แผ่เมตตาให้เขา และตั้งจิตอธิษฐานให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุข และกลับตัวกลับใจได้ โดยให้ทำบ่อยๆ แต่ถ้าหากเป็นคู่แค้น เหมือนกับที่พระพุทธองค์เจอกับพระเทวทัต หากรู้ตัวให้รีบหนีห่างออกมา เพราะคู่แค้นจะไม่เหมือนคู่กรรม คู่แค้นจะจองเวรเอาเรื่องอย่างเดียว หากเพียงเบาบางก็ทำร้ายเราจนหมดเวรต่อกัน แต่หากหนักๆ อาจฆ่าเราถึงตายได้ โดยเราจะต้องหาทางระงับไม่ให้เกิดการจองเวรจองกรรมอีก โดยให้ความพยายามอดทนไม่จองเวรกลับ หรือให้บาปกรรมยุติ เช่น บวชพระหรือบวชชี อาจเป็นชีพราหมณ์ก็ได้ สี่ ได้คู่ครองที่เป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือได้เป็นเมียน้อย เมียเก็บ สาเหตุของกรรมมาจาก เกิดจากในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ เคยทำผิดศีลข้อสาม คือชอบเสพกามกับผู้ที่มีเจ้าของ หรือประพฤติผิดทางธรรม เช่น มีความสัมพันธ์ชู้สาวกับลูกเมียหรือสามีของผู้อื่น โดยทำให้ครอบครัวผู้อื่นเกิดความร้าวฉาน หรืออาจเป็นจากการที่เรามีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ทำผิดกับคนรักของตนเอง หรืออาจเคยข่มขืน ขืนใจเขา หรือเคยอธิษฐานจิตร่วมกันมาว่า กี่ชาติก็ขอให้ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ซึ่งถ้าคู่ที่เราอธิษฐานร่วมไว้นั้น มีกรรมร่วมกับผู้อื่นมากกว่า หรือก่อนที่เราจะเข้าไปในชีวิตเขา เราเข้าไปภายหลัง ย่อมกลายเป็นเมียน้อย เมียเก็บ หรือได้คู่ครองเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม หากรู้สึกและมีสติก็สามารถหยุดบาปในปัจจุบันได้ ให้พยายามออกห่างจากสภาพที่เป็นอยู่ และหมั่นสร้างบุญโดยการถวายของเป็นคู่ เช่น รองเท้า ธงคู่ เทียนคู่ แจกันคู่ เป็นต้น หรือร่วมเป็นเจ้าภาพช่วยเหลืองานแต่ง และจะต้องอุทิศบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยมีบาปต่อกัน และขออโหสิกรรมทุกครั้งที่ทำ ส่วนวิธีแก้กรรมที่ดีที่สุดคือ การถือเพศพรหมจรรย์ เช่น ถือศีลแปด และบวชชีพราหมณ์ หากเป็นผู้ชาย ก็สามารถบวชพระได้ อาจกำหนดเวลาที่ถือศีลและบวชไว้ที่ แปด วัน ยี่สิบ วัน สอง เดือน หรือแล้วแต่ความสะดวก ห้า กรรมต้องพลัดพรากจากคนรัก คนรักยังมีชีวิตอยู่ สาเหตุของกรรมมาจาก ในอดีตชาติเคยพรากลูกพรากเมียผู้อื่น หรือได้วางแผนยุยงทำให้บ้านเมืองและหมู่คณะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่รักกันต้องพลัดพรากแตกแยกกัน กรรมชนิดนี้เกิดขึ้นเพราะ ทั้งเราและคนที่เรารัก อาจเป็นคนร่วมกันทำในอดีตชาติ หรืออาจจะทำฝ่ายเดียว ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งสมรู้ร่วมคิด ทำให้ในชาตินี้ทั้งคู่ต้องแตกแยกจากกัน ไม่มีทางกลับมารักกันได้ หรือยังรักกันแต่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม หากต้องพลัดพรากจากครอบครัวหรือบ้านเมือง แสดงว่าเป็นบาปกรรมหนัก อาจเป็นกรรมที่ทำให้ประเทศชาติ และคนในชาติต้องแตกแยกร้าวราน ต้องอดทนรับกรรมที่เกิดขึ้น เพราะบาปที่เกิดขึ้นหนักมาก บุญที่ทำไม่อาจผลักดันให้บาปหายได้ง่าย แต่ก็ลดกรรมด้วยการทำบุญตลอดเวลา ชาตินี้ก็อาจมีโอกาสที่กรรมตรงนี้จะหมดไป ไม่ต่อยอดถึงชาติหน้า ให้เน้นการทำบุญที่ส่งเสริมให้เกิดความปรองดองขึ้น เช่น อาหารกลางวันเด็ก โครงการช่วยเหลือเด็กบ้านแตก หรือเด็กกำพร้าเป็นต้น เงินที่ใช้บริจาคทานไม่ควรมาจากการโกงกินหรือโดยมิชอบ หลังจากทำบุญทุกครั้ง ให้อธิษฐานจิตขอเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ และหากรู้ว่าการกลับคืนมาของคนที่รักไม่สามารถเป็นไปได้ ก็ให้ทำบุญแผ่ส่วนกุศลไปถึงคนที่รักบ่อยๆ เพื่อให้ชีวิตของเขามีความสุข และให้หมั่นอุทิศตัวทำบุญเพื่อสาธารณประโยชน์ด้วย หก กรรมต้องเจ็บตัวหรือเจ็บใจเพราะความรักเป็นประจำ สาเหตุของกรรมเกิดจากในอดีตชาติเคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้คนมากมาย หรือเคยทรมานทาส ทำร้ายร่างกายผู้อื่นไว้ ทำให้ชาตินี้ต้องมารับวิบากกรรม กรรมชนิดนี้จะรวมความเจ็บตัวและเจ็บใจเข้าด้วยกัน วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ให้อดทนรับกรรม ให้อธิษฐานจิตว่า ยินดีรับผิดแล้ว ยินดีให้ลงโทษแล้ว ไปตามกรรมที่เคยได้ก่อมาจากในอดีตชาติ และขอขมา ขออโหสิกรรม และขอให้บุญที่ทำจงแผ่ไปสู่เจ้ากรรมนายเวรและคู่กรณี หรือคนรักที่ทำให้ต้องเจ็บตัวและเจ็บใจทุกๆท่าน ให้ท่านเหล่านั้นจงมีความสุข และเมื่อมีโอกาสให้ทำบุญโดยการช่วยเหลือการแพทย์ต่างๆ ไม่ว่าจะด้วยทรัพย์หรือแรงกาย หรือบริจาคเลือด เพื่อตั้งจิตอธิษฐานผลบุญ และแผ่เมตตาให้ทุกๆคนที่เคยมีกรรมต่อกัน